มีปลาหรือเปล่าเลยนะครับ มันมีน้ำขังอยู่ครับ แล้วอยู่ติดบ่อด้วย เดี๋ยวต้องลองตีครับ กัด รถมาวัดไม่ได้ น่าจะอยู่ครับ อยู่ อุ้ยไซส์สวยด้วย เมื่อกี้รถมันวิ่งมานะครับ ผมก็ หาจังหวะวัดไม่ได้ โอ้ย แล้วขอเก็บไปก่อนนะครับตัวนี้ คือหาจังหวะวัดปลาอยู่นะครับ คือการวัดปลาบางทีข้างทางครับมันก็อันตรายนะครับ ก็ก่อนวัดก็ต้องดู หน้าดูหลังก่อน เพราะว่าบางทีเราวัดปลาแล้วมันไม่โดนปลาครับ เหยื่อมันจะกระเด็นกระดอนขึ้นมา โดนคนเขา นี่ครับ โอ้โหเสียดาย หัวโตไปหน่อย ดูดิหัวโตนะครับก็เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ ยังพอมีเนื้ออยู่ ก็แรปเตอร์นะครับส่งนะตัวนี้ส่งนานมากเลย นี่ครับ ส่งนานส่วนมากจะติด เกือบ 100% นะครับเพราะว่าอุ้ยปากฉีกเลย นี่ครับ มันลงลึกครับ พอลงลึกปุ๊บเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นส่วนที่แบบบีบๆแล้วตรงคอมันลึกๆอ่ะก็ทำให้วัดปลาติดง่ายส่งมานาน ผมลองหยอดตีเล่นนะครับก็เป็นไงอ่ะ ลองดูว่ามีปลาเปล่าสรุปก็มีปลานะครับ สภาพหมายไม่น่ามีปลาครับเนี่ยครับเป็นแรปเตอร์ครับก็ไม่ขอไม่ปล่อยดีกว่าเพราะว่าดูดิมันก็ไม่ได้ผอมน่าเกลียดแล้วปากมันฉีกด้วย นี่ครับแรปเตอร์ครับผมเหยื่อตัวเล็กครับผมเล่นปลาช่อนคือถ้าเอาชัวร์ๆก็แนะนำให้ส่งนานๆนะครับก็ มันจะทำให้แบบ ติดลึกครับ ก็จะอยู่ง่ายกว่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครับผมแรปเตอร์ เดี๋ยวต่อมาผมเองกับหมายข้างทางครับ <laughs> สุดยอดครับผม โอ้ เช็คก่อนน้ำเยอะดีนะครับ น้ำเยอะแบบนี้คือ ถ้าน้ำมันขึ้นมิด พวกสาหร่ายมุกบัวครับก็ มิดใบบัวครับก็น่าตีนะครับเพราะว่านะครับ เหยื่อมันจะแบบ อยู่บนผิวน้ำเลยปลามันเห็นง่าย เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าจะมีตัวกัดเปล่า เฮ้ยสวยเลยนะครับ กัดใกล้ๆนี่ ต้องรีบมาขึ้น เดี๋ยวหลุด อึ๊บ ใสสวยนะครับ ก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกครับ เวลา น้ำมันขึ้นมิดทุกอย่างครับ มิดพวกหญ้า มิดใบบัวนะครับ ก็ ทำให้ปลามัน เห็นเหยื่อง่ายครับ ตีเลาะลองดูครับ นี่ไปได้ปะเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้ไปได้นะครับ พอดีจอดรถไปข้างทางครับเนี่ย ก็หมายก็เป็นหมายข้างทางครับผม ไฟสวนเลยตัวนี้ ขอเล็บกล้อง แป๊บนึง โอเค แบตก็จะหมดนะครับ กัดเป็นแร็พเตอร์ครับ นี่ครับ ใสสวยเลยนะครับ เหยื่อก็มิดเลยครับเนี่ย กัด ส่งสายก็เนี่ยครับ ส่งนานก็ได้นะครับหรือจะส่งไม่นานก็ได้ครับแล้วแต่นะครับเพราะว่าบางทีต้องดูจังหวะนะครับถ้าส่งนานเกินก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ปลามันวิ่งครับ เนี่ยครับ แร็พเตอร์ครับอยู่ตรงไหนของผม ก็เป็นเหยื่อตัวเล็กครับเล่นปลาช่อนนะครับได้ทุกไซส์ โอเคครับผมไซส์สวยเลย ก็เดี๋ยวเจอกัน คันที่ใช้งัดก็เป็นคันของไซโกะนะครับ ก็เป็นคันที่ราคาประหยัดนะครับ690 บาทเอง ก็ใช้ดีครับผมลองหาซื้อดูครับ ประหยัดงบไปได้เยอะเลยโอเคครับผมแร็พเตอร์ กับหมายข้างทางครับผม สุดยอดครับผม